แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู นะครับ สกุลเงิน เอ ยู เราจะเห็นนะว่าตลาดเนี่ยเกิดการทำสัญญาณที่ swing low ใหม่ต่ำกว่า low เก่าได้เกิดการนะครับ change of character ตรงนี้ได้นะครับตรงนั้นเราจะมองสกุลเงินคู่ เอ ยู เนี่ยไปทางแนวโน้มของเทรนขาลง เราจะนะครับหาในสัดส่วนของโซนแนวต้านที่เราให้ความสนใจนะครับ แนวต้านแรกเราจะมองอยู่ที่ โซนราคานี้นะครับ โซนราคา ศูนย์จุดหกหกห้าสองเจ็ด แนวต้านที่สองนั้นจะอยู่ที่โซนราคานะครับ ศูนย์จุดหกหกหกสามห้า กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยนะครับให้ขึ้นมาทดสอบที่โซนแนว ต้านที่หนึ่งหรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่สอง เสร็จแล้วนะครับเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน confirm พี เอ sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน confirm พี เอ sell นะครับเราจะ sell กลับลงมาเก็บ ที พี ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหกสามสามเก้า โดยวาง stop loss ไว้ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหกเจ็ดหนึ่งห้า ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดดักสัญญาณ sell ในแนวต้านของคู่สกุลเงิน เอ ยู นะครับ